ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ในช่วงที่ประเทศถูกล็อกดาวน์ หลายๆคนพยายามที่จะออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน แต่อย่างที่เรารู้กันว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ไม่เหมือนเดิมกับการไปออกกำลังกายที่ยิม ที่มีเครื่องเล่นหรือกิจกรรมให้ทำอย่างหลากหลาย การจะฮึดลุกขึ้นมาจากซีรีส์เรื่องโปรดเพื่อออกกำลังกายเองก็ทำได้ยากกว่าเดิม นั่นทำให้ผลลัพธ์จากการออกกำลังกายที่ยิมกับที่บ้านแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะ ใช่แล้ว PROFLEX WHEY PROTEIN Isolate ช่วยคุณได้ โปรตีนคุณภาพสูง Isolate โปรตีนเท่านั้น มีโปรตีนสูงถึง 29 กรัม BCAA 7.3 กรัม ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงและลีนขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและเร็วกว่า